เดี๋ยวมาจับโค้ดเอ่อ Toyota Vios นะครับ ไฟโชว์ ไฟรูปเครื่องโชว์นะครับ ไฟรูปเครื่องโชว์ ตอนนี้กำลังจับรหัสโค้ดอยู่นะครับ ไฟรูปเครื่องโชว์ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรนะครับ อุปกรณ์ในรถหรือเอ่อเซ็นเซอร์ต่างๆ มีหลายตัวนะครับ ต้องจับโค้ดเท่านั้นนะครับถึงรู้นะครับ อันเนี้ยที่ไฟมันโชว์เนี่ย ไม่ได้โชว์ตลอดนะ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเนี่ย ไฟไม่มีโชว์นะตอนเนี้ย ก่อนหน้านี้โชว์ โชว์แล้วก็หายไปนะครับ โชว์แล้วก็หายไปนะครับ ไฟไม่มีโชว์ตอนนี้ มีแค่เบรกมือ อันนี้สตาร์ทตอนเช้าเลยนะครับ ไฟเบรกมือ ไฟประตูปกตินะครับ รูปเครื่องยนต์ไม่มีโชว์ เดี๋ยวมาดูในรหัสโค้ดกันว่าฟ้องที่ตัวไหนนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเอ่อมีลูกค้าหลายๆคนที่ถามนะครับรถรุ่นใหม่ๆขึ้นมานะครับ ว่าไฟโชว์เพราะอะไรไม่รู้ครับ ต้องเอาใช้เครื่องมือมาจับดูอย่างนั้นก็เช็คด้วยตาก่อนนะครับ ดูพวกเอ่อหน้าห้องเครื่องนะครับ ว่ามีอะไรหลุดไหมสายไฟหลุดไหมนู่นนี่นั่นไหมนะครับ ใน Toyota Vios นะครับ ปี ศูนย์สาม นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ มันฟ้องว่าเกี่ยวกับส่วนผสมนะครับ แบงค์หนึ่งครับ เกี่ยวกับส่วนผสมนะครับ ส่วนผสมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูค่า Data ที่เอ่อกล่องที่เขาบันทึกไว้ตอนนั้นณณตอนนั้นนะครับ ณตอนนั้นที่เสียนะครับ ว่าเป็นอะไรนะครับ อันนี้คือออกซิเจนเซนเซอร์นะครับหนึ่งกับสองนะครับ เนี่ยค่าออกซิเจนเซนเซอร์ส่วนผสมต่ำนะครับ แล้วก็เลยทำให้ไฟโชว์นะครับ ตอนขณะตอนเครื่องรอบเครื่องเดินเบาอยู่ที่ แปดร้อย รอบนะครับ ก็ค่าพวกนี้สามารถที่ย้อนหลังกลับมาดูได้นะครับ ว่ามันเป็นช่วงไหนตอนไหนณเวลาไหนนะครับ แต่รหัสโค้ดผมยังไม่ได้ลบนะครับ เดี๋ยวมาดูรหัสโค้ดที่อยู่ในกล่องนะครับ ถ้าไฟมันโชว์ภาพ แล้วเราก็มาจับโค้ดดูนะครับ แต่ไฟมันไม่โชว์ตรงนี้นะ มันหายไปแล้ว แต่ในกล่อง อี ซี ยู เขายังจำไว้อยู่นะครับ ต้องใช้เครื่องมือเข้าไปจับดูอีกครั้งนะครับ ว่าข้างในมันโชว์อะไรนะครับผม ดูค่าออกซิเจนเซนเซอร์นะครับ ส่วนผสมไม่ได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะแก้ไขยังไงค่อยว่ากัน ติดตามตอนต่อไปนะครับ ผมขอเช็คก่อนนะครับผม ค่าไม่ได้เลยนะครับออกซิเจนเซนเซอร์ ฟ้องว่าเกี่ยวกับส่วนผสมนะครับ ส่วนผสมไม่ได้ ส่วนผสมบางอะไรประมาณนี้นะครับ ดูครับขณะเดินเบาออกซิเจนเซนเซอร์มันค้างโด่งเลยนะครับนี่ ว่าแล้วพักหลังๆนี้ทำไมมันกินน้ำมันจังเติมน้ำมันเต็มถัง